วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ครับ map All Star ครับ ในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครที่ถูก buff เข้ามานะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้คือมันจะเน้นไปทางตัวละครที่เราสามารถบังคับและโจมตีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Beast Spawner หรือว่าขี่ซูซานโอโจมตีได้เนี่ยครับซึ่งตัวละครพวกนี้นะครับมันจะถูก buff เข้ามานะครับมันไม่จุดถูก buff อะคือมัน buff แล้วนะครับซึ่งมัน buff แล้วเนี่ยเดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเลข damage นั้นมันเพียงพอที่จะสามารถทำให้ meta การบังคับโจมตีกลับมาใน All Star หรือไม่นะครับแล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีก 3 ตัวนะครับนั่นก็คือตัวของโกคูร่างซูเปอร์ไซยาบลูนะครับแล้วก็จะเป็น Jiren นะครับโน1 Universe อะไรก็ว่าไป แล้วก็จะเป็นเอสคานอนะครับซึ่งร่าง The One เนี่ยก็น่าจะ buff มาโหดพอสมควรในวิดีโอนี้เดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนนะครับกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับโอเคเริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือ Beast Spawner Beast Spawner เนี่ยคือเราต้องใส่ orb ให้กับตัวนารูโตะ7ดาวกับซาสึเกะ7ดาวนะครับแล้วก็วางพร้อมกันเหมือนกับตัวของโงกุลกับเบจิต้าที่ใส่โปตาร่านะครับหรือว่าไอ orb ต้มหูเนี่ยครับแล้วก็ฟิวชั่นกันจนกลายมาเป็น Beast Spawner หรือว่าร่างของคุรามะที่ใส่เกาะซูซานโอะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถขึ้นไปขี่และใช้ดาบฟันได้ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู damage กันว่าเท่าไหร่นะครับก็คือใช้2ตัวนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่รู้ว่ามันยังไงนะแต่ว่าต้องไปดู damage แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ damage อ่ะผมไม่รู้มัน buff หรือเปล่าอยู่ที่ 128,000 ใช้เงิน 5,000 ในการวางนะครับก็คือวางปุ๊บเราสามารถกดปุ๊บขึ้นขี่ได้เลยต่อมาครับโงกุลร่างซุปเปอร์ไซยาบูนะครับ damage นะครับอยู่ที่ 16,000นะครับ6วิตีที1ระยะ30นะครับวาง500นะครับก็เป็นธาตุน้ำตีแอร์นะครับอันนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ธาตุน้ำก็คือที่เห็น buff มันน่าจะมีน้อยนะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ buff มาน่าจะถูกใจหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูต่อมาก็คือ Jiren นะครับ Jiren เป็นตัวตีแอร์เหมือนกับโงกุลนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นธาตุ Holy นะครับใช้เงิน650นะครับ damage อยู่ที่ 21,000 12 วิตีที1ระยะ60ระยะกว้างมากครับนี่คือแค่วางครั้งแรกนะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าตอนอัพไปสุดเนี่ย damage มันจะเวอร์ขึ้นขนาดไหนเพราะว่ามัน buff มาเนาะสุดท้ายครับก็คือตัวของเอสคานอนะครับเอสคานอเนี่ยเป็นธาตุ Holy นะครับแล้วมันก็มีตัวของ damage ที่จะเพิ่มทุก wave นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มสเกลตรงนี้มานะครับ damage base อยู่ที่ 42,806 วิตีที1ระยะ60นะครับเราพาทุกคนนั้นไปดูดีกว่าว่าแต่ละตัวที่ buff มามันเห็นผลหรือไม่นะครับทุกคนไปดูกันเรามาเริ่มกันที่ตัวของ Beast Spawner นะครับหรือว่าคุรามะร่างของซูซานโอะงงไหมคุรามะใส่เกาะซูซานโอะนะครับวิธีการก็คือเราวางนะครับแล้วก็วางที่เลือกจะวางนะครับซึ่งเราจะวางตรงนี้คราวนี้มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับคือเราต้องกดนะ spawn Samurai Beast มานะครับนี่นะฮะกดมาเลยคราวนี้ก็จะเป็นร่างนี้ครับคุรามะเวลาเราอัปเกรดนะครับเราก็ต้องอัปเกรดจากไอ้จุดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปไฟพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้น้อยคนนะที่จะมีนะเพราะว่าใครที่เล่นเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีพวกนี้นะครับคราวนี้เรามาอัปเกรดครับ 50,000 damage เกือบล้านนะครับ 67,000 ครับโอ้โห นี่ฮะ แล้วก็ 88,000 ครับ3,800,000คือถ้าเราบังคับเนี่ยแล้วเราตี1ครั้งเนี่ย นะครับมันคือ3ล้านเลยนะ damage ก็คือ3ล้านเลยนะครับเนี่ย3ล้าน8เลยต่อการตีครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาตัวแอร์ออกมาให้ทุกคนดูนะตัวแอร์นะ ออกมานะครับผมก็จะใช้ ไอ้นี่ฟันนะ เนี่ยนะดูนะครับทุกคน ฟึบหายไปเลยคือเมื่อก่อนนะเป็น meta มากเลยนะคือพอไอ้ตัวนี้มามันไม่ค่อยมีใครใช้ผมไม่รู้ว่ายังมีคนใช้หรือเปล่านะตัวนี้นะครับมัน buff มานะครับ ซึ่งเราก็จะอัพต่อครับ180,000 128,000นะครับ7ล้านแล้วก็211ล้านนะครับแล้วก็17ล้าน8แสนครับ35ล้าน9แสนนะครับทุกคนก็คือหมายความว่าต่อการตีครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่38ล้าน3 35ล้าน9แสนนะครับต่อทีนะฮะซึ่งมันสามารถกดโจมตีได้ทุกๆ6วินะครับก็คือสมมติว่าผมฟันนะ1 2 3 4 5 6ประมาณเนี้ย6วิตีทีหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวของกุรามะนะครับผมคิดว่านะมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับคือถ้าใช้เอาไปลง raid เนี่ย2ตัววางนะครับให้เพื่อนสักคนหนึ่งนะใช้นะแล้วอัพไปประมาณสักประมาณ 3-4 ล้าน3ล้านไอ้ขั้น3ล้านนะผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ buff อีกก็น่าจะชิวๆอยู่นะประมาณ10กว่าล้านนะครับก็ buff มาส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเล่นอ่ะก็ได้นะครับแต่คงไม่มีใครเล่นหรอกส่วนมากก็จะแบบขี้เกียจนะครับก็เอาตัวละครวางๆอัพพอนะครับแต่ว่า buff มาใช้ได้นะครับเล่นได้อิทาจิเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตัวของไอ้2ตัวนี้นะครับในการฟิวชั่นให้กลายเป็นคุรามะใส่เกาะแต่ว่าเราวางปุ๊บแล้วเรากดไปเลยนะครับมันจะขึ้นเป็นซูซาโนโอแบบนี้ออกมา เนี่ยผมไม่รู้เรียกว่าซูซาโนโอหรือเปล่าแต่ว่าพอเราขี่ก็เนี่ยครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องเล็งนะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะลงมาฟันเองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูนะอันนี้ออกมา อันนี้นะ เห็นนะเราสามารถสแปมได้เลยนะครับมันจะคล้ายๆกันครับมันจะคล้ายๆกันนะเพียงแค่ว่าเปลี่ยนรูปร่างลักษณะเฉยๆนะครับถ้าเกิดเราอัพนะครับ 31,000 ครับ 860,000 ล้าน 800,000 6 80,000 3ล้าน1แสนแล้วก็ 120,000 6ล้าน3แสนนะครับแล้วก็น่าจะ2ขั้นสุดท้าย 184,000 10ล้านครับแล้วก็16ล้าน3แสนครับ31ล้าน มันจะออกคล้ายๆกับนี่เลยนะแต่นี่35ล้านอันนี้31ล้านนะครับวางแล้วขายไม่ได้นะแล้วก็วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นโอเคก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันเกือบเทียบเท่ากับคุรามะเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าใช้อันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่าดูจากทรงแล้วเพราะอันนี้ไม่ใช้2ตัวนะครับในการวางแต่ว่า2ตัวเนี้ยเราสามารถวางตัวของ ซาสึเกะกับนารุโตะได้นะครับเนี่ยฮะแบบนี้ได้นะครับซึ่งซาสึเกะเนี่ยมันจะเป็นแนว infinite หน่อยนะครับส่วนนารุโตะเนี่ยสามารถลงเป็น infinite ตัว raid ได้นะครับเนี่ยครับใช้เงินไป 20,000 ก็สายฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือนารุโตะถ้าเอา2ตัวมาวางพร้อมกันมันจะกลายเป็นร่าง beast ถ้าแนะนำนะครับเล่นผมแนะนำอันนี้ก็ได้นะครับใช้ได้อยู่เหมือนกันธาตุน้ำต่อมาครับ อย่างโงกุลครับโงกุลซุปเปอร์ไซยาบู ถ้าเกิดเราวางนะครับแล้วอัพ500 58,000 2,000 120,000 4,500 200,000ระยะจะเป็น45นะครับ โอเคผมว่าระยะค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนตัวผมว่ามันระยะไม่ค่อยดีแล้วก็ 5,000 310,000 7,500 แล้วก็เป็น 450,000 ระยะจะเป็น60ครับโอเคเป็นคนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ <laughs> มันไม่ค่อยดีครับแล้วก็ 9,000 ครับ 620,000 11,000 ครับ 807,000 นะครับระยะจะเป็น75แล้วก็ 350,000 จะเป็น 1,490,000 500,000 damage 2,400,000 แล้วก็1 ล้านครับ damage เป็น 3,600,000 ระยะจะเป็น105อ่ะโอเคอ่ะระยะอย่างเงี้ยพอได้อยู่ถ้าเล่นโงกุลเนี่ยผมว่าท็อปโปน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ใช้ได้เหมือนกันแต่ท็อปโปไม่ตีแอร์เนี่ยสิแต่มี skill กดอ่ะใครอะนะฮะนี่คืออัพตันนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าไปเล่นตัวอื่นเถอะนะโงกุล <laughs> ผมว่าเล่นถ้าเล่นตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับสำหรับโงกุลนะต่อมาครับ Jiren ครับวางปุ๊บนี่นะครับ 3,000 damage 113,000 6,300 250,000 13,000 damage 650,000 ระยะ80ครับดูวงนะฮะ ผมว่าวงเนี่ยยังดูดีกว่าโงกุลช่วงแรกเลยนะแต่ว่ามันตีนานนะ 22,000 ครับ 1,500,000 655,000 ครับ 3,305,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ 1,100,000 จะเป็น 6,600,000 นะครับระยะจะเป็น90อ่ะก็ ผมว่า Jiren นี่น่าจะ แจ๋วกว่านะนิดหน่อยนะสำหรับโงกุลนะผมว่าถ้าเล่นจิแต่ว่ามันคนละธาตุนะครับ Jiren ใช้เงินถูกกว่านะครับแต่ว่าตีแรงมากโอ้ผมว่ายังไงอะทุกคนเลือกแล้วกันคอมเมนต์เลยครับว่าถ้าคุณเลือกที่จะเล่นคุณจะเล่นตัวอะไรระหว่างโงกุลที่ DPS มันน่าจะดีกว่านิดนึงนะครับวงก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใน rate แต่ว่ามันไม่ใช่ rate แล้วตัวเนี้ยนะครับ1 ล้านกว่าๆเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าก็ส่วนตัวผมว่าถ้าเลือกเล่นนะผมเลือกเล่น Jiren ดีกว่าเพราะว่า Jiren นั้นมีโหมดแบบลองโหมด rate ดิ โหมด rate ก็ล้านกว่าโงกุลโหมด rate ล่ะ ผมว่า infinite ไม่น่ามีใครเอาโงกุลไปใช้แล้วเนาะนะในยุคนี้ เท่าไหร่นะอันนี้อยู่ที่ 20,000 เอาเงินพอๆกันนี่ พอๆกันนะ 800,000 กับโอ้โหยังไงผมก็เลือกเล่น Jiren ว่ะนั่นแหละทุกคนลองคอมเมนต์ดูครับชอบอะไรก็คอมเมนต์ดูต่อมาครับสุดท้ายครับคือเอชคานอครับร่างของ The One นะครับก็ damage นะครับจะเพิ่มทุก wave อยู่ที่420แต่เราอัพขึ้นไปใน damage น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ3,500ครับ 83,000 7,500ครับ 146,000นะครับ damage จะเพิ่มเป็น 1,400 ต่อ wave นะ ก็โหโอเค วางได้กี่ตัวเนี่ย โอเควางได้หลายตัวอยู่ที่ 18,000นะครับแสนกว่าท่าโทรี่ด้วยนะครับแล้วก็ damage เพิ่มทุก wave ด้วยก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าจะ rate ได้นะ rate ได้ 11,000 ครับ 240,000 แล้วก็ 15,000 ครับก็จะเป็น 450,000 ดูวงนะทุกคนแล้วก็ตัว damage อาจจะเพิ่มเป็น 4,000 ต่อ wave ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยใช้ได้เนี่ยเฮ้ยตัวเนี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพมาถึงเดี๋ยวขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน 27,000 ครับ 800,000 ขั้นนี้อยู่ใช้อยู่ที่ประมาณ 75,000 ป่ะเอ้ย 70,000 ดิ70,000 กลมๆเลยตัวละ 70,000 นะครับแต่ damage เนี่ยผมว่ามันน่าจะเด้งได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ตีเร็วด้วยแล้วก็ตัวโคนเนี่ยใช้ได้เลยนะครับต่อมาครับ 435,000 จะเป็น 1,600,000 แล้วก็ตัว เวลาตีเนี่ยจะเป็น 9 วินะครับซันนะครับผม 80 ครับระยะ โอเคจะเป็น circle ไม่ตีแอร์นะครับแล้วก็2ขั้นสุดท้ายครับ 600,000 เป็น 2,104,000 ระยะจะเป็น 100 นะครับแล้วก็ 900,000 ครับ damage จะเป็น 2,700,000 ครับแล้วก็ตัว damage จะเพิ่มเป็น 150,000 155,000 ต่อ wave เลยนะโอเคผมคิดว่า damage น่าจะไปสุดประมาณอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านนะครับถ้าสมมติเล่นนะไม่ก็ประมาณสัก 4 ล้านนะครับใครที่เล่นก็คอมเมนต์กันทีนะว่า damage ไปสุดที่เท่าไหร่นะก็1ตัวใช้ประมาณ 2 ล้านนะครับต่อตัวนะสำหรับเอ็กคานอโดยส่วนตัวแล้วถ้าให้ ranking นะครับในการ buff มาในครั้งนี้ผมให้อาจารย์คาคาชิเนี่ยนะครับน่าจะเป็นโนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับในการ buff เข้ามาในการเล่นนะส่วนตัวผมว่าซูซาโนโอะที่เป็นแบบขี่อันเนี้ยดีอยู่แต่ตัวบีดมาติบีดเนี่ยมันเหมาะกับคนที่จะใช้ซาสึเกะกับนารูโตะไปเล่นด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเอามาวางแบบแล้วก็อัพเป็นตัวเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ damage ก็ไม่ค่อยได้ต่างเท่าไหร่ด้วยนะฮะส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้ดีกว่าอันนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ damage มันน้อยกว่านิดนึงนะสำหรับคาคาชินะครับที่ดีก็คือตัวของ Jiren นะผมว่า Jiren เนี่ยเล่น late แจ๋วเลยนะครับส่วนโงกุลเนี่ยแม่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ป่ะส่วนตัวคือผมอวยดราก้อนบอลนะแต่ผมไม่ค่อยชอบโงกุลตอน buff ร่างนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องรอดูร่าง Ultra Instinct แล้วครับว่ามันจะแจ่มขนาดไหนเพราะในอนาคตมันมาแน่นอนนะครับต่อมาก็เอ็กคานอครับเอ็กคานอนี่ก็แจ่มอยู่นะครับที่ damage มันเพิ่มทุก wave นะครับเป็นร่างตัวของ late เนี่ยก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 70,000 ต่อตัวนะครับผมก็ได้อยู่อะฮะวางหลายๆตัวสแปมไปก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับว่าตัวละครเหล่านี้นะครับเป็นตัวละครเก่าที่ถูก buff เข้ามานะครับมันยังไงมันก็จะมีบางอันที่แย่บางอันที่ดีนะครับบางอันที่สามารถเล่นแทนตัวละครใหม่ๆที่เพิ่งออกมาก็ได้บางตัวก็เล่นไม่ได้เลยนะครับใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยแน่นอนว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมแค่รีวิว stat ที่เห็นกับตานะครับก็เลยอยากให้คนที่เห็นคนที่เล่นนะครับลองคอมเมนต์กันทีว่าตัวไหนสุดตัวไหนไม่สุดยังไงนะครับในการ buff ครั้งนี้นะครับในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งวิดีโอนะครับก็เกี่ยวกับ Attack on Titan เนี่ยแหละนะครับผมเพิ่งจบกันไปเลยแต่ว่าตัวละครพวกนั้นก็ถูก buff มาเหมือนกันเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับในวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ